สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับผมกลับมาแล้วกับ Socialcam ซึ่งไม่ได้อัดมานานมาก <laughs> แต่วันนี้จะกลับมากับเอ่อละครเรื่องแรงเงานะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นอย่างที่รู้กันก็เป็นวันแรงเงาวันสุดท้ายของชาวไทยทุกคน แล้วก็เอ่อ ต่อไปนี้เราก็จะไม่มีละครเรื่องแรงเงาให้ติดตามกันแล้วเนาะ เพราะว่ามันจบไปแล้ว <laughs> แล้วก็เอ่อก่อนที่กระแสจะหมดไปผมก็อยากจะมาร้องเพลงสามเพลงให้ฟัง ซึ่งเป็นเพลงประกอบละครของละครเรื่องแรงเงา แต่แบบ ขอดูแอบดูเนื้อบ้างบาง นิดๆหน่อยๆแล้วกันเนาะ <laughs> เพลงแรกนะครับ เพลงเงารัก ของพี่หนุ่ยนันทการครับ ไม่อยากเป็นแค่เงาของใคร ฉันนั้นก็มีตัวตน ไม่ใช่คนที่ไร้หัวใจ ฉันช้ำ ฉันเจ็บแค่ไหน แต่ต้องเก็บไว้แค่ภายในใจ อย่าทำร้ายกันต่อไปด้วยคำว่ารักมากมาย แค่เพียงเพราะฉันเหมือนใคร บางคน เพลงต่อไปนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ขอดูเนื้อนิดนึง เพลงที่สองนะครับ เพลงเงาที่มีหัวใจของพี่มิ้นท์มินทิตา เอ เอฟ สาม ครับ หรือคุณลูกศรในเรื่องละกัน เป็นเพื่อน คุณมุนิน เอ่อ แม้ดูเหมือนเป็นเงาไม่มีตัวตน แต่ฉันก็มีหัวใจ เจ็บตรงที่รู้ว่าเธอรักใคร และไม่มีวันเป็นฉัน ถ้าเธอรู้สักวัน ว่าเงาที่เห็นไม่ใช่ที่เป็นที่เธอคาดฝันอยากรู้ จะยังรักกันยังต้องการ หรือร่างรากันไป เพลงสุดท้ายนะครับ เป็นเพลงจากทั้งเวอร์ชั่นเก่าของเรื่องแรงเงา แล้วก็เวอร์ชั่นใหม่ของเรื่องแรงเงาเช่นกันครับ เพลงนี้ก็คือเพลงวันนั้นของพี่หนุ่ยนันทการ ซึ่งมีมานานมากแล้ว แต่ก็ยังคงไพเราะเสมอมานะครับ ไปรับฟังกันเลยดีครับ <laughs> ดีกว่าครับ <laughs> อยากบอกว่ารัก ว่ารักว่ารักเธอ รักเพียงแต่เธอ แต่เธอเสมอไป แต่หากวันนี้ ฉันอาจจะต้องเสียเธอไป ฉันคงขาดใจ ถ้าหากต้องมีวันนั้น ฉันคงขาดใจ ถ้าหากไม่มีแรงเงาให้ดูแล้ว <laughs> โอเคครับ ยังไงถ้าผิดพลาดประการใดผมขออภัยไว้ณที่นี้ ฟังเอาฮาแล้วก็ฟังเพื่อความบันเทิงใจ อาจจะมีไพเราะบ้างแล้วกันครับ บ๊ายบาย คืนนี้หลับฝันดีครับทุกคน Good night.